ณีของกลุ่มชาติพันธุ์
นี่
เมื่อครั้งเป็นในอำเภอผมเคยเป็นในอำเภอที่อำเภอเชียงคำ
ไอ้ดอกไหนฮะ เออ
จังหวัดพะเยา ที่อำเภอเชียงคำนั้นมีกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มพี่น้องไทยลื้อเยอะอพยพบรรพบุรุษอพยพมาจาก12ปันนา นะต่อเขตกับ 12 ปันนา
คือดึงไอ้มอน หมด
อพยพมาเยอะ แต่ปัจจุบันเนี่ย เนื่องจากความไม่เข้มแข็ง
อันนิ่งเลยเด้
ของผู้นำ
แต่ตะมุมันไปเลยครับ
ชุมชน เยาวชนก็ไม่ได้สานต่อการแต่งกายเริ่มหายไป ภาษาพูดเริ่มหายนะครับ วิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณีเริ่มหายไป นะ พูดก็พูดไม่ได้ละไม่ได้ฝึกพูด
เจ้าคณะจังหวัดบ่
ภาษาลื้อนะ แต่เมื่อไม่กี่ปีเนี่ย เขา
ไอ้ถ่ายบืนลอยไหม
เปิดการท่องเที่ยวข้าม
เออ
เขาไทย
ประเทศถนน
ต่อเวลามาให้
นี่นอกกับเรา
R3A อะไรเนี่ยมันสามารถนั่งรถ
นี่นอกกับเราในเกติเรา
ข้ามเรือจากอำเภอเชียงของ
ให้อันเอาท้ายนะสำนัก
ข้ามไปแขวงบ่อแก้วฝั่ง
มาดึงอยู่บื้น
ดึงวื้นบ่
โขงฝั่งตรงข้ามแล้วก็นั่งรถไปถึ
บื้นซูมบื้น ชี้อันเอาท้าย
ไอ้พอดีสุดเป็นเป๊ะ
ง ยูนาน
ชี้
ประเทศจีน ยูนานทั้งเมืองนี่เป็นลื้อไทยลื้อ กลายเป็นว่าที่นั่นเขาพูดภาษาลื้อทั้งเมืองเลย
เดี๋ยวของมังที่นี่นะระบบดอนแต่ราคาแต่
ถ้าคน อำเภอเชียงคำเนี่ยยังรักษาภาษาพูดไว้ได้ วัยรุ่นเยาวชนไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยวไปเป็นไกด์นำเที่ยวไปเป็นอะไรได้เลย กลายเป็นประโยชน์ไปถ้าอนุรักษ์รักษาไว้ได้ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ของเรา